วันนี้ก็ถ่าย vlog วันสุดท้ายของปีสาม
เอาไว้เฮียเราวงการอีกแล้ว คลิปล่าสุดเมื่อไหร่นะ
เย้คลิปล่าสุดวันแรกของปีสอง
โอ้โห
ทุกคนเรามีอะไรจะโชว์งานด้วย
เขียนว่าอะไร
งาน
เย่
สถาปัตยกรรม
ส่งประธาน
คนอันนี้ก็คือโมเดลใช่ไหม
ไอ้สัส ถ้ามึงไม่ตัดเสียงกูกูจะไป report YouTube มึง
ภูมิใจนำเสนอ
เดี๋ยวกูโดนแบน
อันนี้ก็คือ
โคตรเท่
งานที่ final วันนี้เนาะ
แล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายงานคนอื่นกันดีกว่า
อืมเพื่อนๆทำยังไงดีคือมีแต่คนใส่ชุดนักศึกษา
กูหาไม่เจออ่ะ
ยกเว้นกลุ่มเรา ทุกคนคะคือวันนี้สอบนะคะซึ่งก็คือไม่ได้อ่านอะไรมาเลยก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเขาสอบอะไรบ้าง จริงนะ
เฮ้ยไหนดูดิ
เฮ้ย ตอนบ่าย มีคุยกับกับกูนะ
คือเพิ่งสอบเสร็จแล้วก็ต้องมานั่งตัดบอร์ดเดียวไหมคะทุกคน
ไม่จริง
ตอนนี้ก็คือสอบเสร็จแล้วแล้วก็
มึงไม่ต้องปริ้นอะไรสองอ่ะ
ตัดงานนั้นส่งงานนั้นเสร็จแล้วก็มางานนี้ต่อ
เออปริ้นไปเลย ไม่ต้องปริ้นเพิ่มแล้ว
วันนี้เขาไม่รอมาก
เอานั้นอ่านบอร์ดแล้วเวอร์เวอร์
อันนี้คือคลิปที่แบบว่า
สู้กลุ่มเอิร์นเนาะไอ้เฟิร์นเนาะ
footage ความทรงจำ
ใหญ่ใหญ่กว่า
แบบเปิดมาอะไรนะอีกสิบปีใช่ปะ
ใหญ่กว่าก็ไม่เป็นไรมั้งว่า
ใช่
มาดู footage นี้หน้าเราจะแก่เราจะมีแฟนยังไม่รู้
ว่า
ณตอนนั้นเราจะเป็นครอบครัวสุขสันต์
คนมาดูกันว่า
มีความสุขมากๆ
แต่ไม่มีเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยม
อีกสิบปีข้างหน้า
เอาแต่ผมรู้นี่มันเอสอง
ไอ้นี่จะมีแฟนยัง นี่ดูหน้าไว้นะคะคน
เขาเรียกว่าภาษา
ไม่เป็นไรก็ไปเถอะกินไปละ
นี้คนนี้ คนนี้ คนนี้ คนนี้จะมีจะมีอะไร
มีผัว
มีผัวเป็นใคร
รวยใหญ่ๆก่อน
จังหวะเนี้ยนะ
อะไรนะ
จะตามให้เป็นประโยชน์
คนที่รวยใหญ่ๆรวยมาก
อ๋อคนที่รวยคนผัวคนที่รวยใหญ่ๆอะคะคนนี้
สวัสดีเอิญในอนาคตตอนนั้นเป็นอะไรอยู่คือตอนนี้อะทำงานยุ่งมากแต่ว่ามีความสุขมากๆเหมือนกันเอิญในอนาคตตอนนั้นแบบว่าคงมีความสุขอยู่ใช่ไหม
มึงถ่ายมึงถ่ายหน้า
แล้วแล้วกูบอกว่าคนเบี้ยว
ใช่ใช่นี่
เขาบอกควยมึงคดด้วย
โอ้ยเฟียน
กูบอกว่ากูบอกว่าไปเกณฑ์ทหาร
โอ้ยเฟียนในอนาคต
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เข้ามาดูก็ยินดีต้อนรับนะคะ
มึงตั้งชื่อว่าไอ้นี่ดิคิดถึงตัวเองในอนาคต
กล้องสวยนะเว้ย
ทำไมวะ
จริงว่ะ
กล้องสวย
เออ
มึงมีประเด็นกับมันเหรอ
เดี๋ยวมึง
อ่ะคนนี้นะคะคนนี้ชื่ออาร์ตอีกสิบปีอาร์ตเขาจะมีลูกชื่อโอ๊ตกับแอดค่ะ
อะไรวะ ไม่ชื่ออ้วย
อ๋อโอ๊ย
เออชื่ออ้วยแล้วอ้วยคนนั้นนะคะก็จะเป็น
อ่ะ
แอล จี บี ทีนี่
นี่ นี่คนนี้คนนี้ชื่อโอมค่ะอนาคตเขาจะมีแบบว่าซิกแพคซิกที่อะไรวะซิกแพคอันที่ห้าสิบหก
เอ อ
ซิกแพคอันที่ห้าสิบหก
ห้าสิบหกทำไมต้องห้าหกวะ
ไม่รู้กูพูด
ได้โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังพักเที่ยงกัน พักเที่ยงกินอะไรดี ยำเส้นแก้ว วันนี้เราต้องได้กินยำเส้นแก้ว
ไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างบนดีวะ
ก๋วยเตี๋ยวข้างบนอร่อยกว่า อันนี้จะเป็นแอปเปิลปั่น
หรือว่าไอ้เหี้ยเนี่ยต้องสลับกัน
สองลูกในแก้วเดียวเวลาสั่งนะคะ
เป็นไปได้เป็นไปได้
คือป้าคะเอาแอปเปิลปั่นสองลูกในแก้วเดียว
หรือไม่
แล้วต่อไปนะคะ ก็จะเป็น
หรืออันเนี้ย
โอ้ยเจ็บโอ้ย
อาจารย์อะนัดไปฟังว่าเอ้ย
ตกใจหมดเลยไอ้เหี้ย
นัดให้ไปฟังว่า thesis จะทำเรื่องอะไร thesis ก็คือจะเป็นงานจบตอนปีสี่
แม่งคือการแบ่งครึ่งของจริงอ่ะไอ้เหี้ย
ที่ทำทั้งปีเลย
ไง
เรียนคาบบ่ายค่ะทุกคน
อ๋อนี่คืออ่านแล้ว
ใช่ โอเคทุกคนคะ ตอนนี้เราก็เลิกเรียนแล้วนะ คือในห้องเนี่ยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไร เพราะว่ามันก็เป็นการที่นั่งฟังอะเก็ตปะมันก็คือนั่งการนั่งฟังสิ่งที่อาจารย์พูดก็เลยไม่ได้ถ่ายอะไร เพราะว่ามันก็ไม่มีอะไร อืม ก็ตอนนี้ก็เลิกเรียนแล้วค่ะ เลิกเรียนแล้ว อีก อันนี้คือเราจบปีสามแล้วนะ แต่ว่า ไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ ก็คือจบปีสามแล้วไม่ค่อยดีดเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าทำไมไม่ดีดปกติมันจะดีใจ อืมเมื่อไม่รู้เหมือนกัน
เพราะว่าต้องทำทีสิทธ์ไง
ใช่ เพราะว่าปีหน้าก็น่าจะแบบว่า
ไม่ใช่ปีหน้าเดือนหน้า
อ่า ใช่ เพราะว่าเดือนหน้าก็น่าจะแบบโหดอยู่นะ
ต้องส่ง
ทุกคนคือจริงๆแล้วอะแบบมหาลัยอะมันก็ผูกพันเหมือนกันนะ ถึงแม้ว่าแบบมันจะไม่ได้เท่าโรงเรียนก็ตามอะแต่แบบ อืม มันก็แบบไม่ค่อยมีโอกาสไหนป่ะที่เราจะเดินเข้ามหาลัยได้ อย่างทุกวันนี้ที่แบบ เข้ามาได้เลยอะเก็ตปะถ้าวันนึงเราจบไปแล้วอะเราก็คงเป็นโอเค คนทำงานที่แบบอ่ะคนแปลกหน้าที่เข้ามาในมหาลัย ก็เหมือนกับเวลาที่เราเนี่ยเรียนมหาลัยปุ๊บ พอเรากลับไปโรงเรียนแล้วก็กลายเป็นคนแปลกหน้า ซึ่งที่จริงแล้วอะมันเคยเป็นที่ของเราอะเก็ตปะ จริง มันก็เลยผูกพันอะอืม ใช่ แต่ถามว่าอยากอยู่ อยากอยู่ให้นานกว่านี้ไหมก็ไม่ <laughs> ทุกคนคะเราจบปีสามแล้วจบของจริงก็เลยเอาโมเดลกลับบ้าน งา
จบแล้วยา
งา งา happy อ่ะ คือมันเหมือนแบบ ยกภูเขาออกจากอก
โอ้ยอยู่ตั้งอาทิตย์กว่าสองอาทิตย์กว่าจะได้ปิดอ่ะ
<laughs> โอเค งั้นก็มาจบคลิปแล้วกัน โอเคก็อันนี้ก็จะเป็น
เจอกันปีสี่
vlog ปีสามวันสุดท้ายที่มหาลัยแล้วกันนะคะ อ่ะ บ๊ายบาย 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 เจอกันตอนจบปีสี่
โอ้โห ไว้เจอ